สวัสดีครับสวัสดีผู้ติดตามรับชมนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้เราอยู่ chatuchak นะแต่ว่าเดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งที่เป็นตึกแดงนะครับเดี๋ยวเราจะลองไป อีกฝั่งหนึ่งดูนะครับ ขึ้นบันไดกันนะ เราบันไดเลื่อนเสียเลย ฝั่งนี้จะเป็น chatuchak นะครับเพื่อนๆจะมองเห็นหอนาฬิกา วันนี้คนเยอะมากนะ แล้วแดดก็ร้อนรถก็เยอะนะครับ รถติดเยอะมากเลย รถติดมากเลยนะรถเยอะมาก ดูเพื่อนรถเยอะมากนะครับนี่ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามอ่ะ คนเยอะเหมือนกัน นั่นเป็นฝั่งหนึ่ง ข้างหน้านี้จะเป็นตึกแดงนะ บางซื่อจังชั่น มาถ่ายรูปกันนะ โอ้ข้างล่างก็ของเยอะมากเลยเป็นสไตล์วินเทจนะตึก ทิ้ง โอ้เย็นมากเลย ไป โอ้ เย็นมาก <laughs> เข้ามาอีกโลกหนึ่งแล้ว มันเป็นของตกแต่งใช่ไหมนะ ของตกแต่งบ้านนะ เย็นนะครับโอ้สวยงามมากเลย สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับตอนนี้เราอยู่ใน ในตึกแดงนะครับ ตึกแดงอ่า ที่อยู่อ่าโซนจตุจักรนะสวนจตุจักรนะครับมีเป็นเป็นภายในตึก นะครับพวกของ ตกแต่งบ้านสไตล์วินเทจนะ โอ้เยอะ เยอะแยะมากมาย สวยดี
ใส่ตู้โชว์
เดินมาดูฝั่งนี้
ใส่ตู้โชว์นะ
ก็วางไว้เฉยก็ ไม่ได้ ของเก่านะ แต่เคยแบบไปนอนโรงแรมโบราณนะประมาณ ลักษณะแบบนี้ โอ้ โชฟา โชฟา เท่นะ อืม เอาแล้วตอนนี้เรามาอยู่แบบ คลาสสิกแล้ว ว้าวสวยงามนะเพื่อนเลย เทพเจ้านะ มีกี่ชั้นเนี่ย เดินอีกสักชั้นไหม เดินอีกชั้นบนสักชั้น ดูว่าเขามีอะไร โอ้ วินเทจจริงๆนะ <laughs> เป็นสไตล์วินเทจจริงๆนะครับ
กลางคืนไม่ได้นะกลัว เจอร้อนร้อน
เหงื่อแตกพักเลย
หน้าดำเลย
อันนี้เป็น เสื้อผ้านะ วันนี้เป็นร้านเสื้อผ้านะครับชั้นนี้เป็นร้านเสื้อผ้า ข้างบนมีอะไร เป็นร้านเสื้อผ้าฝั่ง <coughs> อ๋อเป็นร้านเสื้อผ้าเหมือนกันนะ ว้าว ก็โซนขายเสื้อผ้านะครับเพื่อนๆ ขายเสื้อผ้านะ มีแว่นตา มีอะไรด้วย เราเดี๋ยวจะมาตามหากิฟหนีบผม มีสร้อยคอด้วย อืม สวย จริงๆนุ่มดีนะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับ เป็น อ่า มีหลายแบบหลายสไตล์นะให้พวกเราได้ ได้มาเลือกกันนะครับ พวกคนก็มาเลือกเยอะแยะมากมาย นะครับ เสื้อผ้านะ มี อืม เนี่ยตัวละร้อยตัวละห้าสิบบาทเอง ตัวละร้อยนะครับ ตัวละห้าสิบบาท
ไม่ใช่มือสอง
อ่าน่าจะใช่ครับ น่าจะเป็นเสื้อผ้ามือสองแล้วก็มาขายข้างบนแล้วนะ อืม โอ้ยเสือ มีเสือด้วย
ไม่แม่ดู
อืม ทำไมอ้วนจังวะ <laughs> อืม
ขนม
ขนมไหม ขายขนม
แต่อันที่เป็นห่อห่อขนมโบราณอะสมัยก่อนอะ
น่าขนมโบราณนะ
เห็นไหมไข่ไข่จุกไข่
ย้อนวัยย้อนไป
ไข่อะไรก็ไม่รู้
ขนมแบบที่ ตอนเราเป็นเด็กๆนะยุคเก้าศูนย์อะไรประมาณนี้
เนี่ย เม็ด
นมนมเป็นนมเม็ด
ขนมไม้ที่เราบอก
นี่ ขนมไม้นะครับ
ตังเมคือ เราเรียกขนมไม้ไงสมัยเป็นเด็ก
สิบบาทนะ สิบบาท ห่อละสิบบาท เข้าไปฝั่งนี้กันนะ ฝั่งนี้ด้วยกันนะ ขออนุญาตเดินหน่อยนะครับผม ไปเดินฝั่งนี้ อืมเท่มากเลย <laughs> อ่าเขาแต่งตัวได้เท่มากเลยครับตอนนี้ อืม คือโซนเสื้อผ้านะ ขายเสื้อผ้ากันต่างๆนะครับ อืม หลักๆแล้วชั้นบนนี้ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าแหละเพื่อนๆนะครับก็จะมีร้าน ที่ ที่ขายเสื้อผ้า แนววินเทจอะไรต่างๆนี่แหละ นะครับ โอ้ตึกแดง ตึกแดง
จริงๆนะแต่ว่าไม่รู้เท่าไหร่
อ่าเป็นเทปนะ เทปนะครับ
แนบตัวเกิน
เจอเหรอ
เก้าบาท
รับได้ไหม <laughs> ราคารับได้ไหม
ก็ราคานี้ไง
อ่ะไปเดินต่อทางนี้ดิ ทางนี้ กระเป๋าอะ นี่กระเป๋า อืมร้านตุ๊กตุ๊กตาเลยนะ ร้านขายตุ๊กตานะครับ อืม อืม เป็น วินเทจจริงๆนะครับ ขายวินเทจมากโอ้ อืม เดี๋ยวไปฝั่งนู้นนะ อ่าใช่ เป็น ขายของคนแนววินเทจนะครับ มีให้เราเลือกอยู่หลายร้านมาก อ่า เด็กเด็กๆวัยรุ่นก็ชอบมานะดูแล้ว อืม เราเดินไป เดินเล่นกัน อ่ะครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างกัน เป็นตึกโอ้ยชั้นบน ชั้นบนก็มี <laughs> มีหลายชั้นมากนะ อ่าเอาเดี๋ยวไปข้างล่างกันนะเดี๋ยวขึ้นอีกเหรอ
ไม่รู้เปล่า ของคุณที่บน
ชั้นบน อ่ะเดินดูก่อนก็ได้ ไม่รู้เหมือนกันนะเป็นแนวแบบไหนนะ อ่ามีแบบเทปซีดีสมัยเก่า ยุคเก้าสิบแล้วนะ โปสการ์ดตรงเนี้ย โปสการ์ด นี่ขึ้นอย่างเดียวพวกนี้
อันนี้ขึ้นอันนู้นลงไง
อ่าลงฝั่งนู้นนะไป ลงดีกว่าเพื่อนๆ ร้านค้าก็เป็นร้านขายของแนววินเทจนั่นแหละนะครับ เยอะเยอะมีเยอะมากมาย แล้วก็ลง ลงไปชั้นล่างอ่ะเดี๋ยวเดินไปดู โซนด้านหน้าห้าง
นี่ไง กระเป๋า ก็ติดอะไรคนละอัน
เปล่า
จะได้
ติด
ติดผม
ลง ลงไปเรื่อยๆครับ
ก็เป็นอะไร
ฮะ
เป็นระบบได้ นี่ก็ยัง
อืม ขายผ้านะ ชั้นนี้เป็นโซนขายผ้าเลยนะแล้วก็มีของแต่งบ้าน คลาสสิกอ่ะ เป็นโซนคลาสสิกเลยเนี่ย ลงลงไปเรื่อยๆครับ แรง อ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนออกไปเดิน โซนด้านหน้านะหน้าของของตึกแดง นะครับเมื่อกี้เราไม่ได้ไม่ได้อ่าเดินอยู่โซนหน้าก่อนอาจจะเดินขึ้นชั้นสองไปแล้วก็ขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้าของอ่าตึกแดงวินเทจนะ ก็จะมีของขายนะครับเพื่อนโอ้ มีของขายเยอะแยะมากมาย มีร้านอาหารด้วยนะเป็นโซนอาหารด้วย นะครับ เป็นร้านยำนะ อันนี้เป็นร้านยำนะครับร้านของหวานนะ ต่างๆฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ ของตกแต่งบ้าน เป็นแนววินเทจได้ละ นะครับ ร้านอาหารนะกินไหมนี่ อืม บาร์บีคิว เรื่องดิวอะ ทาโกยากินะครับ อืมพริกหยวกยัดไส้ทรงเครื่อง มีน้ำเฉาก๊วยกินด้วย อันนี้จะเป็นโซนให้นั่ง นั่งกินนะครับนั่งดื่มได้นะเพื่อนนะ
See you again. Into screens of all. It's all you got to do is call and love you. Should turn dark and full of clouds. And I don't know when we should begin.
ไป เดินต่อ ฝั่งนี้ นี่มีของตกแต่งนะตกแต่งบ้านนะครับ สวยงามไหม โอ้มีเลือกเยอะมากมายเลยครับเพื่อนเพื่อนก็ ก็มาหาซื้อมาหาอะไรกันนะโอ้ เดี๋ยวนะหน้ากาก คิงคอง เขาควายใหญ่มากเลยนะแม่ เขาควาย ตกแต่งพวกร้านอาหารพวกอะไรพวกนี้นะ
ไม่เหรอลูก ไหนบอกกูอยากกลับบ้านแล้วคราวเนี้ย
มีร้านนี่ร้านไก่ทอด
Oui.
วินเทจจริงๆนะครับตึกแดง แนววินเทจมา อืม โอ้เย็นดีอย่างยืนตรงนี้เลย
ยืนอยู่ตรงนี้นะ
เย็นนานๆเย็นมากเลย
หมาชอบนอน
<laughs> อืมเป็นของเก่าของอะไรที่แบบ อ่าใครเป็นนักสะสม นะครับหรือ ต้องการที่จะเอาไปตกแต่งร้านสไตล์วินเทจต่างๆนะครับก็ สามารถมาที่นี่ได้นะตึกแดงวินเทจนะครับ ก็มีให้พวกเรา คนที่ชอบนะครับซื้อชอบสะสมเนี่ย อ่าให้เลือกเยอะนะครับก็ตาดี ก็เลือกแต่ของดีๆไปแล้วกันนะครับโอ้โหเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะ
ใช้ได้อยู่
อ่ายังใช้ได้แล้วก็มีเทปคลาสสิกเลย ยังเล่นได้ปกติเลยนะครับเพื่อนๆ เป็นตารางหมากรุกนะ อืมเป็นตารางหมากรุกนะ นะครับมี อืม เป็นรถ ก็นี่ครับ มีของให้เลือกเยอะนะค่อยๆเลือกกันนะครับค่อยๆซื้อกันได้ครับซื้อไปเอาไว้ตกแต่งร้านหรือไว้สะสมกัน ของเก่าได้นะครับเพื่อนก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อน ครับก็ที่นี่ก็ตึกแดงนะครับตึกแดงวินเทจ chatuchak นะครับ โอเคครับก็นะคลิปนี้ก็ต้องขอเวลา เพื่อนๆไปก่อนแล้วกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับ นาอุ๋ยเที่ยวนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย